Sometimes it feels like I never have enough of you.
สวัสดีครับ คลิปนี้ทางร้านสาธิตวิทยุเราก็จะมาแนะนำสินค้าใหม่ที่เข้ามาในร้านวันนี้นะครับ เป็นลำโพงมอนิเตอร์นะครับ ยี่ห้อ Kanto นะครับ Kanto นี้เป็นลำโพงสัญชาติแคนาดานะครับ นี่เข้ามาหลายรุ่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆพูดไปทีละรุ่นนะครับ เป็นลำโพงของแคนาดานะครับ Kanto นะครับ นี่เริ่มต้นด้วย sub ตัวนี้ครับ เป็นรุ่น Kanto Sub 8 Sub 8นะครับแล้วนี่เป็น Kanto ตุก TUK ทุกนะครับ แล้วก็ Kanto U6 แล้วก็ตัวเล็กนั่นเป็น Kanto U4 นะครับ ตอนนี้เราเปิดเพลงจาก Kanto ตัวตุกอยู่นะครับ Kanto นี้เป็นตัวรุ่นตุกนี่เป็น tweeter แบบ AMT นะครับ ซับวูเฟอร์เป็นอลูมิเนียมนะครับ 5.25 นิ้วนะครับ กำลังขับอยู่ที่ 130 วัตต์ คือข้างละ 65 วัตต์นะครับ รูปทรงสีดำสวยเลยนะครับ ทันสมัยมากนะครับ ลำโพงเป็นหน้าเปิดแบบพวกมอนิเตอร์นะครับ เหมาะสำหรับ ตั้งบนโต๊ะคอมพิวเตอร์โต๊ะทำงานเป็นเฟอร์นิเจอร์ในบ้านได้เลยนะครับ สวยงามทีเดียว ส่วนที่เหลือก็จะเป็นแบบตู้ไม้นะครับ ซับวูเฟอร์ตัวนี้ก็เป็นซับวูเฟอร์ 8 นิ้วนะครับ Kanto Sub 8นะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันรุ่นต่อไปเลยครับผม ครับตัวต่อไปนี่ให้ฟังเสียงนะครับ นี่คือ Kanto U6 นะครับ U6 นะครับ เป็นรูปทรงไม้วอลนัทสีไม้วอลนัทนะครับ tweeter นี่ทำมาจากเป็นแบบ tweeter แบบ silk นะครับเป็นผ้าไหมนะครับ1 นิ้ว พร้อมกับซับวูเฟอร์แบบ Kevlar นะครับ 5.25 นิ้วนะครับ นี่ลองให้ฟังเสียงจาก Kanto U6 นะครับ เป็นตู้ไม้สวยทีเดียวครับ สีวอลนัทนะครับ นี่คือเสียงจาก Kanto U6 นะครับ เดี๋ยวเราจะฟังกันจากเสียงรุ่นต่อไปนะครับ ครับนี่คือเสียงของจากตัว Kanto U4 นะครับ Kanto U4 นี้จะมีซับวูเฟอร์ เป็นแบบ Kevlar นะครับ 4 นิ้วนะครับ ภาคขยายกำลังขับอยู่ที่ 140 วัตต์นะครับ คือข้างละ 70 วัตต์นะครับ พร้อมกับ tweeter แบบ silk dome นะครับ ทั้งคู่นะครับ silk dome ทั้ง U6 และ U4 นะครับ คุณสมบัติที่คล้ายๆกัน 2 อย่างของเจ้า U6 และ U4 นี่ก็คือมันมี ชิปถอดรหัสของ Circus Logic นะครับ ซึ่งเป็นชิปที่เคยใช้อยู่ใน iPod Classic นะครับ ทำให้เสียงดีเหมือนกับเราฟัง CD เลยครับ พร้อมกับ สัญญาณบลูทูธพร้อมชิปของ Qualcomm ATPXX นะครับ
The first step pleases the Father.
นี่ อัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีเลยทีเดียวนะครับ Kanto จากแคนาดานะครับ
Heart is to take. When you come
ตู้ลำโพงสวยทีเดียวครับ
water.
เดี๋ยวเราจะมาดูด้านหลังของเครื่องกันนะครับ มีอะไรที่น่าสนใจหลายอย่างเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่เราก็จะมาดูด้านหลังของเครื่องกันนะครับ ของเครื่องทั้งหมดของลำโพง Kanto นะครับ มีนี่คือเครื่อง Kanto U4 นะครับ U4 นะครับ ข้างหลังเครื่องนี้ก็จะมี ช่องต่อที่ครบครันเลยนะครับ ทั้ง RCA นะครับ ทั้ง Aux In Sub Out นะครับ มีหมดเลยนะครับ คือมีช่อง Select ด้วยนะครับ ระหว่าง Line กับ Phono คือมันสามารถเร่งสัญญาณให้ใช้กับเครื่อง phono เครื่องเล่นแผ่นเสียง Turntable ได้นะครับ พร้อมช่องต่อ พิเศษเลยนะครับ มี Optical ถึง 2 ช่องนะครับ คือรับสัญญาณแหล่งจาก Optical ได้ถึง 2 แหล่งเลยนะครับ นี่ครับ พร้อมช่องนี่นะครับผมเป็น USB นะครับ พอร์ต USB นะครับ เพื่อทำการชาร์จ Smart Device ของเราได้นะครับ ของ Power นะครับ สาย AC ลำโพงนะครับ นี่คือ U4 นะครับ อันนี้คือด้านหลังของเครื่อง U6 นะครับ ก็จะคล้ายๆ U4 นะครับ มีช่องต่อที่ครบครันเหมือนกันทั้ง RCA Aux In นะครับ Sub Out ได้นะครับ แล้วต่อ Optical ได้ถึง 2 ชุดนะครับ คือสามารถแย่ง รับแหล่งของสัญญาณ Optical ได้ถึง 2 แหล่งเลยนะครับ ก็มีลำโพงที่ไม่กี่ยี่ห้อที่รับได้นะครับ พร้อมช่อง Select ระหว่างจะเล่นแบบ Line หรือ Phono คือจะเร่งสัญญาณให้ใช้กับ Phono เครื่องแผ่นเสียง Turntable ได้นะครับ เป็นแล้วก็มีช่อง USB Charge นะครับ ไว้จ่ายไฟให้กับชาร์จกับแหล่ง device ต่างๆของเรานะครับ ให้ครบครันทีเดียวนะครับ นี่คือหลังตู้ของ Kanto U6 และ U4 นะครับ U6 และ U4 และนี่คือด้านหลังของ Kanto TUK นะครับ TUK นะครับ มีช่อง USB Type B นะครับ มี Optical ให้ 1 ชุด RCA Phono นะครับ แล้วก็มี USB Charge แหล่งจ่ายไฟได้นะครับ ด้านนี้ครับคือ อีกด้านหลังของ Kanto Sub 8 นะครับ มี crossover frequency ปรับคลื่นความถี่ได้นะครับ เร่งความดังเบาได้นะครับ นี่ครับให้ดูกันด้านหลังนะครับ ครบกันทั้งหมดของตระกูล Kanto เลยนะครับ ครับนี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับที่เราจัดทำจากร้านสาธิตให้นะครับ สินค้าเข้ามาแล้วนะครับลำโพง Kanto ทั้งนี้เลยครับ Sub 8นะครับ Sub 8 Kanto ทุกนะครับ Kanto U6 Kanto U4 นะครับ มีทุกรุ่นเลยนะครับให้ลองมาชมสินค้ากันได้นะครับลำโพงคุณภาพ Kanto Made in Canada นะครับ ที่ร้านสาธิตวิทยุนะครับ มีให้ลองเลยนะครับ วันนี้ก็คร่าวๆกันหน่อยนะครับว่าประมาณนี้นะครับที่ใช้ได้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปนี้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
From now on, my everything's for you, with you, from you.